สวัสดีวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะพาทุกท่านมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มของตัวเลข หวยไทย ลาว และฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์สถิติย้อนหลังและโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพื่อช่วยในการวิเคราะห์หาผลลัพธ์กันนะครับ หวยและลอตเตอรี่เป็นตัวเลขสุ่มโดยสมบูรณ์ ไม่มีวิธีการคำนวณใดในโลกที่จะให้ผลลัพธ์ได้เที่ยงตรงแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือใกล้เคียงมากที่สุด แม้แต่คลิปวิดีโอที่ผมกำลังจะจัดทำขึ้นนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ดังนั้นแล้วผมไม่สามารถการันตีผลลัพธ์ใดๆให้ท่านได้นะ วิดีโอคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการทดสอบเรื่องของระบบสถิติคณิตศาสตร์และใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการวิเคราะห์ตัวเลขและหาผลลัพธ์กันนะครับผม ดังนั้นแล้วทุกท่านที่รับชมโปรดใช้วิจารณญาณอย่างสูงด้วยครับ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องของเราเนาะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม ก็เป็นคิวของหวยฮานอยนะ ทุกวันก็จะเป็นคิวของเขาแหละ หวยฮานอยเนาะ วันนี้หวยฮานอยเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมออกแล้ว ฝั่งซ้ายมือเนาะ ส่วนฝั่งขวามือคือคลิปวิดีโอที่ผมได้ทำเอาไว้ล่วงหน้าหนึ่งวัน เพื่อทำการวิเคราะห์ หวยฮานอยว่างวดนี้จะออกเป็นตัวเลขอะไร หรือพูดง่ายๆเป็นการ คำนวณไว้ล่วงหน้านั่นแหละ ว่ามันจะออกอะไรเนาะ
สวัสดีวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันอีกครั้งกับช่องโกลัคกี้
ก็ เราไปดูที่ผล ที่ผลสรุปผลที่ท้ายคลิปเลยกันเนาะ ไม่เพื่อให้ไม่ไม่ไม่เป็นการรอช้า เราจะมาดูที่รางวัลที่หนึ่งก่อนนะครับผม อ้าว ทำไมไม่หยุดล่ะ
ครับ
เรามาดูที่รางวัลที่หนึ่งก่อนนะครับผม ฝั่งซ้ายมือรางวัลที่หนึ่งนะ เลขที่ออก โอ้โห เลขเบิ้ลอย่างงี้ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ เลขในโคตรขี้เหร่เลย สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ เราจะมาทำการเปรียบเทียบกับชุดการคำนวณในสูตรสีเขียวกันนะ เมื่อกี้ผมเหลือบตาแวบเห็นนี่ผมตกใจเลย ตกใจอะไรรู้ไหม มาดูลำดับที่หนึ่งกับสองนะ ปกติเลขเลขเบิ้ลศูนย์ศูนย์เงี้ยเป็นไปได้มากเลยนี่ทำทำนายได้ถูกต้อง แต่งวดนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ย เห็นไหม ลำดับที่หนึ่งกับสองนะ เราคำนวณไว้ว่ามันจะออกศูนย์ศูนย์ แล้วมันก็ออกศูนย์ศูนย์จริงด้วย หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถูกไงครับ <laughs> ทายถูกไงครับ ศูนย์ศูนย์ ต้องเป็นเลขในตำนานเลยนะเนี่ย ศูนย์ศูนย์เนี่ยทายถูกเนี่ย ปกติมันจะออกยากมากเลย แล้วก็ทายถูกยากมากเลย เนาะ ที่ สำคัญยังมีลำดับที่หกที่เป็นศูนย์ศูนย์ แล้วมันเป็นศูนย์ศูนย์อะไร เป็นสามศูนย์ศูนย์ด้วย อันนี้เป็นสองศูนย์ศูนย์ใช่ไหม อันนี้เราทายว่าสามศูนย์ศูนย์ แต่มันก็อย่างน้อยก็ถูกสองตัวล่างอ่ะ เอาง่ายๆว่าถูกตรงๆเนาะ นี่สามลำดับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม เนาะ สามลำดับ แล้วยังมีเนี่ยนะ เจ็ดศูนย์ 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 ซึ่งมันก็ไปเฉี่ยวไอ้ศูนย์ศูนย์ไง เห็นไหมเนี่ยศูนย์ห้าเนี่ย นี่ก็เฉี่ยว นี่ก็ศูนย์เก้านี่ก็เฉี่ยว โอ้โห โหรอบนี้นี่ สะใจมากเลยนะ โอ้ถูกเกือบนี่เยอะแยะมากเลยทั้งถูกทั้งเฉี่ยวเนาะ โอ้เป็นไงครับงวดนี้มีใครถูกบ้างไหมเนาะเนี่ยมีใครที่ดูแล้วถูกไหมนะ เออดีใจด้วยนะครับที่ใครซื้อถูก เออโอเคเรากระโดดข้ามไปทำการเปรียบเทียบกับชุดการคำนวณในสูตรสีฟ้าต่อดีกว่าสอง สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ ดูแล้วแหละไม่มีถูกหรอกนะสำหรับชุดการคำนวณในสูตรสีฟ้าแต่สีเขียวนี่งวดนี้นี่สะใจจริงๆสำหรับรางวัลที่หนึ่งนะเลขท้ายเลขล่างสองตัว เออ ไปเราไปดูที่ รางวัลพิเศษกันดีกว่า นี่นะรางวัลพิเศษนะครับ ฝั่งซ้ายมือรางวัลพิเศษเลขที่ออกก็คือสามศูนย์เจ็ดห้าสาม เราจะมาทำการเปรียบเทียบตัวเลขที่ออกจริงกับตัวเลขที่เราคำนวณกับชุดการคำนวณในสูตรสีเขียวก่อนเนาะสามศูนย์เจ็ดห้าสาม เรามาดูที่ลำดับที่สามกับสี่นะครับ โอ้โหทำนายไว้ว่ามันจะออกห้าสี่ มันออกห้าสามนะสองตัวบนนะ เนี่ย ทำนายว่าออกห้าสี่มันออกห้าสาม แม่ โหงวดนี้นี่ <laughs> ทั้งถูกทั้งเฉียวนี่บานเลยครับงวดนี้นี่ เนาะ เออที่เหลือดูแล้วไม่น่าสนใจละเนาะไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วก็ดูว่าไม่ถูกไม่ตรงแล้วแหละ เราจะมาทำการเปรียบเทียบกับชุดการคำนวณในสูตรสีฟ้าสิบลำดับนี้ดูต่อเลยแล้วกัน สามศูนย์เจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าสามอืมโอเคสูตรสีฟ้าสำหรับสูตรสีฟ้าวันนี้ ดูไม่น่าสนใจเลยก็คือไม่ถูกไม่ตรงอะไรแต่ไอสูตรสีเขียวนี่นะ รางวัลที่หนึ่งนี่คือทั้งถูกตรงๆเลย แล้วก็รางวัลพิเศษก็มีเฉียวนะสองลำดับเนาะเนี่ยลำดับที่สามกับที่สี่เนี่ยเราทายว่าห้าสี่มันออกห้าสาม สะใจมากงวดนี้ <laughs> นะสำหรับใครที่ซื้อก็ดีใจด้วยซื้อแล้วถูกนะดีใจด้วยนะสำหรับใครไม่ถูกเดี๋ยวไปลุ้นเอาพรุ่งนี้ต่อแล้วกันเนาะแหมช่วงนี้เข้าได้บ่อยนะ เข้าแก็บบ่อยนะ โอเคเอาไปที่ตัวโปรแกรมเราดีกว่า ผมเข้ามาที่ตัวโปรแกรมนะครับแล้วจะกดรัน โปรแกรมและกดเลือกที่เมนูที่สามเพื่อทำการวิเคราะห์หรือทำนายผลลัพธ์ ในงวดต่อไปก็คือวันที่สิบสี่ธันวานะ โอเคเราไปที่ตารางสรุปผลกันเลยดีกว่า มาดูที่การทำนายผลรางวัลที่หนึ่งก่อนนะครับ ด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียวห้าหลักทั้งหมดสิบชุด และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้าห้าหลักทั้งหมดสิบชุดเช่นกัน ต่อไปเรามาดูที่การคำนวณของรางวัลพิเศษกัน ด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว ห้า หลักทั้งหมด สิบ ชุด และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ Frequency เราก็ได้เลขสีฟ้า ห้า หลักทั้งหมด สิบ ชุด เช่นกันนะครับ ก็เช่นเดิมใครที่เห็นเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยที่กำลังสงสัยอยู่นะ มันก็จะเป็นการเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ในทางสถิตินะ จะเรียงตั้งแต่มากที่สุดแล้วก็ลงมาหาน้อยที่สุด ความพูดง่ายๆก็คือความเป็นไปได้ ตัวเลขที่อยู่ข้างบนนั่นแหละจะเยอะกว่าตัวเลขที่อยู่ข้างล่างเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลขสุ่มนะไม่มีอะไรแน่นอน <laughs> นะครับ เราเตือนคุณทุกครั้งนะเกือบทุกคลิปแหละเกือบ เราจะเตือนคุณว่ามันเนี่ยมันเป็นเลขสุ่มนะพวกหวยพวกลอตเตอรี่นะ แต่เราใช้วิธีการทางสถิติแล้วก็ใช้คณิตศาสตร์นะช่วยคำนวณแล้วก็เอาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยจับให้มันเร็วขึ้นเนาะ มันก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะแต่วันนี้สำหรับวันนี้ก็คือตรงๆเลยครับสองตัวท้ายสองตัวล่าง เนาะแล้วก็ไปเฉียวด้วยเนาะทั้งเฉียวทั้งตรงทั้งสองรางวัลเลยทั้งรางวัลที่หนึ่งและรางวัลพิเศษนะนั่นก็หมายความว่าสถิติก็ช่วยเราได้บ้างนะในการตัดสินใจนะครับผมถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะเป็นเลขสุ่มนะ โอเค สำหรับวันนี้ ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะครับก็วันนี้ผมต้องขอสวัสดีครับผม